เอาละครับชาวเขย่ง 9 กระโดดนะครับวันนี้ออกสนามอ้นพามาที่นี่เลยนะฮะกับจังหวัดอุดรธานี เราก็จะมาเฟ้นหานะฮะอะไรที่เป็นที่สุดของจังหวัดอุดรธานีกันนะครับแน่นอนนะฮะตอนนี้ผมก็ลองไป search นะฮะตามโซเชียลเน็ตเวิร์กปรากฏว่าไปพบนะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยนะฮะก็คือส้มตำถาดนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดซะด้วยนะครับแต่ว่าจะแซ่บและจะซี้ดขนาดไหนนะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปโดนกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ถึงแล้วนะครับแหมนี่เลยนี่เลยนี่เลย อยู่ไม่ไกลจาก UD Town สักเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปนัวกันสักหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ เอ๊ะ แล้วผมจะขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ลำบากชีวิตมากเลยเนี่ย นี่มาถึงแล้วนะกับร้านลาบนัวนะครับ เห็นบรรยากาศโล่งๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ร้านยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าผมนัดกับเจ้าของร้านไปแล้ว เดี๋ยวยังไงไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับมา ตอนนี้อ้นมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ แน่นอนนะเขาจะมาตอบทุกคำถามนะฮะที่คุณสงสัยเกี่ยวกับส้มตำถาดกันนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนัทนะฮะแล้วก็คุณบอยนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นส่วนเจ้าของร้านเลยนะฮะรู้ตัวปะเนี่ยว่าเราสองคนเนี่ยทำให้เทรนด์กระแสส้มตำถาดนี่ถือว่าไปไกลมากเลยนะ
ครับผม อันนี้ก็พอทราบอยู่ครับเพราะว่าทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วทางร้านเราก็มีเพจของร้านที่
ครับ
ดูการ ติชมความเคลื่อนไหวของลูกค้าทำให้เหมือนลาบนัวเรามีชีวิตชีวา
ครับ ถามมาดีกว่าฮะว่าส้มตำถาดเนี่ยจริงๆแล้วนี่มีมาตั้งแต่
ครับ
original ของร้านดั้งเดิมเลยหรือเปล่าฮะ
ผมเริ่มมาตั้งแต่เราแบบเหมือนไปวัดไปอะไรเงี้ยครับเห็
ฮะ
นการกินอาหารจัดถาดจัดอะไรเงี้ยเรานำมาประยุกต์แบบ
ฮะ อ๋อ
มาประยุกต์กับลาบนัวฮะ
เดี๋ยวนี้ผมว่าผมไปกินร้านนู้นร้านเนี้ยเขาแบบใส่ใจมากนะกับการจัดวางอาหารทุกวันนี้นะครับให้มันดูน่าสนใจผมก็เลยคุยกับพี่บอยว่าเราลองใส่นี้ดูไหมทำให้มันดูน่าสนใจแล้วเราก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ ครับ
ทำออกมาก็ถือว่าผลตอบรับดีนะครับดีมากดีมากครับดีมาก
ดีเลยใช่ไหม ถามพี่บอยดีกว่านี่ปกติร้านนี่เปิดกันกี่โมงอะฮะ
เปิดตั้งแต่5 โมงเย็นครับผม
ครับ
ครับ
ปิด
ปิดตี 5ฮะ
ตี 5เลยโอ้โหนี่เอาใจคอนักเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม ครับตั้งแต่ครอบครัวจนถึงนักเที่ยวครับผม
ครับผมเรียกว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วช่วงวันไหนนี่คนเยอะมากครับพี่
จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยวันครอบครัวครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ส้มตำถาดเนี่ยมันต่างจากส้มตำธรรมดายังไงครับพี่
ปกติเวลาคุณอ้นทานส้มตำเนี่ย
ครับ
คุณอ้นไปคุณอ้นต้องสั่งส้มตำจานหนึ่งแคบหมูจานหนึ่งขนมจีนจานหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับผม
ถ้าคุณอ้นสั่งส้มตำถาดเดียวครบ
ครบเลยเหรอ
จัดเต็มในชุดเดียวเลยครับผม
ครับผม
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
โอ้เจ๋งมากๆนะฮะตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากเห็นกับตาแล้วว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็อยากจะริมรสด้วยไหนๆมาถึงที่นี่แล้วขอสัมผัสแบบ
ครับ
original จริงๆเลยนะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีมากครับเชิญเลยครับผมคุณอ้นครับผม
ยังไงเดี๋ยวขอสักนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ส้มตำถาดครับถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตมากๆตอนนี้โดยเฉพาะคนที่รักอาหารอีสาน
โอ้
มา
แล้วโดยเฉพาะสาวๆนี่โอ้โหนิยมมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเมนูนี้เนี่ยในกรุงเทพไม่มีเยอะมาก
มีเยอะมากแต่อันนี้เราไปถึง
ครับ
ถึงถิ่น
ครับ
ครับผมเรียกได้ว่าส้มตำน่ากินคนกินก็น่ารัก
ตอนนี้เราจะมาดูนะฮะถือว่าเป็นวิธีการทำส้มตำถาดแบบ original เลยเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่แรกนะครับที่เมืองไทยของเราด้วย ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะฮะคือการพิสูจน์การชิมนั่นเองนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะขออนุญาตชิมก่อนนะ
ครับผม
โอเคนะครับนี่เลยนี่เลย สุดยอดครับ เผ็ดด้วย <laughs> เผ็ดด้วยแต่ว่ารสนี่ถือว่าดึงรสออกมาได้เด่นมากนะแต่รสของเขานะฮะไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานเค็มนะครับดึงออกมาได้เด่นมากๆแต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดก็อาจจะบอกทางด้านคนตำได้
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะนี่ก็ถือว่าราคาถือว่าคุ้มค่ามาก100 บาทเท่านั้นเอง
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตชิมให้มันกระหน่ำเลยแล้วกันนะฮะไหนๆมาถึงอุดรแล้วเดี๋ยวไงมาทานกันเลยดีกว่าฮะมา
ครับ ได้ครับผมได้ครับ นอกจากส้มตำถาดแล้วนะครับ
ครับ
ทางร้านเรายังมีเมนูพิเศษอยากให้คุณอ้นได้ลองลิ้มลองดูนะคุณบอย
โอ้มีเมนูพิเศษด้วยฮะ
มีครับผม
โอ้โห
อันนี้คือเรียกว่าอูเพียนะครับ
อูเพีย
อูเพียครับผม
ครับ
จะเป็นต้มแบบอีสานแท้ๆครับ
แล้วจานนี้ล่ะครับ
จานนี้คือดอลลี่นึ่งซีอิ๊วครับมันเป็นสูตรจากเวียดนามเนาะ
ฮะ เอาละฮะยังไงขอลองชิมก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากนี่เลยนะฮะเมนูนี้ที่ชื่อว่า
ได้ครับผม อูเพียขาลายครับคุณอ้นครับผม
อุเพียขาลายเนื้ออุเพียขาลายนะครับสีสวยมากครับลองดูได้
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นซอสพิเศษด้วยนะครับ
ซอสพิเศษครับผม
ของทางร้านเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
อร่อยจริงอร่อยมากเอาละฮะถือว่าวันนี้อร่อยมากๆแต่ว่าก่อนจะจากกันในวันนี้นะฮะขอให้พี่นัทแล้วก็พี่บอยนะฮะฝากถึงร้านลาบนัวหน่อยแล้วกันฮะ
ร้านลาบนัวนะครับเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี 5นะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศครับตรงข้าม TOT ครับผมใครที่มาอุดรเชิญได้ครับผมตั้งแต่เย็นจนถึงสว่างครับผมเชิญนะครับผม
ฝากร้านลาบนัวไว้แบบ ให้ทุกคนที่มาอุดรเนาะลองมาลิ้มลองดูใช่ไหมครับคุณอ้นว่าเราก็อาหารอีสานแท้ๆแม่ครัวเราก็มีประสบการณ์มากกว่า10
ครับ อืม
ปี
อืม
ผมก็ขอฝากร้านลาบนัวไว้ถ้าใครมาอุดรก็แวะชิมได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
อืม ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่นัทพี่บอลนะฮะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
นี่เลยถ้าไปที่อุดรส้มตำถาดที่เรียกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ดังมากๆและอร่อยมากๆด้วย นั่นก็คือตำมั่ว
ตำมั่วโอ้โหถ้าให้ตำธรรมดาเนี่ยเราก็ดูธรรมดาไป
อืม
แค่ไปกินส้มตำตำให้คนกินโอ้ใครๆก็ทำ
อืม ใช่
วันนี้เราจัดให้
ครับ
พิเศษโอ้
ครับ
คนเดียวเลย
โอ้
เราใช้น้องคนเดียวเท่านั้น ไปตำมั่ว
เออ
แบบปิดตา
โอเค
ปิดตา
ปิดตา
ปิดตาแล้วตำ
ครับ
ไหวหรือเปล่า
ทำได้ป่ะ
ทำได้หรือเปล่า
ตำมั่วจะได้ออกมาแบบมั่วสมชื่อ
ครับผม
แนะนำว่าเวลาตำเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าเวลาตำแล้วรู้สึกว่าเอ้ย กลัวมันไม่ลงครกมันไม่พอดี
ครับ
เอามือแหย่ไปฮะ
ยันไปด้วย
แหย่ไปจะได้รู้สึกว่าอ๋อนี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแล้วตำแรงๆ
โดนแล้ว บอกเลยว่างานนี้สบายมากใครๆก็รู้จักผมฮะอ้นตำมั่วฮะดูซิจะมั่วขนาดไหนมาเลยมาเลย แค่นี้แหละครับเราก็ได้ส้มตำสำเร็จรูปที่อร่อยแบบอุดรธานี มะละกออุดรนี่สีแดงเนาะ แดงเถือกเลย เฮ้ย ต้องชิมด้วยเหรอ
ใครที่ขับรถตอนกลางคืนบ่อยๆนะครับเคยรู้สึกหรือเปล่าว่าบางทีเราอาจจะมองถนนไม่ชัดเจนนะครับผมเป็นฮะบางทีไฟอาจจะไม่สว่างพอหรือว่าเส้นถนนอาจจะดูจางไปนะครับผมได้ทราบข่าวนี้มาก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบกันครับตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์ครับเขาเปิดทดลองถนนเรืองแสงกันแล้วนะฮะโดยได้แนวคิดมาจากแมงกะพรุนนั่นเองที่สามารถเรืองแสงนะครับโดยที่ไม่มีแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์อะไรในตัวเองเลยซึ่งสีที่ทำให้เรืองแสงนี้นะครับทำมาจากผงสีที่สามารถดูดซับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันและค่อยๆปล่อยสารเรืองแสงอย่างช้าๆนะครับแทนแสงไฟฟ้าข้างทางในเวลากลางคืนและสามารถเรืองแสงแบบนี้ได้นานติดต่อกันถึง8ชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานและประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียวครับแม้ว่าถนนสายนี้จะเป็นสายทดลองระยะยาวเพียงแค่500เมตรนะครับแต่ว่าลงทุนมหาศาลแต่เจ้าของโปรเจกต์เขาบอกว่าคุ้มครับเพราะว่าแลกมากับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนก็ถือเป็นเรื่องดีๆนะครับที่พวกเราควรจะให้ความสำคัญนะฮะรอไว้ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะไม่แน่บ้านเราอาจจะมีไว้ใช้บ้างครับช่วงหน้าพบกับตัวจริงของคนทำหนังที่แฮปปี้ที่สุดในพศนี้เต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ติดตามได้ในเขย่ง 9 กระโดด
1-0 and the crowd goes wild.
So, I got 50,000 fans screaming my name.
But not here.
Well, I've got boots that aren't even out yet.
ผมเด็กคนไทยผมรู้คนไทย
ผม คนไทย
ผมรักผมไทย
ง่ายๆ แค่เป็นคนทายให้ถูกว่าพวกเขาพูดว่าอะไรในช่วงซี้ดทายได้นิดหน่อย
ก็ลุ้นรับรางวัลเงิน 5,000 บาททุกวัน
แกดเจ็ตทุกสัปดาห์
และเงินแสนกันทุกเดือน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกช่วงดีเจที่ Seed 97.5 FM ไวมันพันใหม่
เปิดเทอมใหม่รองเท้าใหม่ เพื่อนใหม่ แต่ความสุขยังเหมือนเดิม
KFC ชุดคุ้มถูกใจ ใหม่แค่ 266 บาท พร้อมรับเดอะไบต์2กล่องเพิ่มในราคาพิเศษถึง 5 มิถุนายนนี้
So good.
อีกขั้นของการชมคอนเสิร์ตที่ชัดกว่า ภาพชัดเหนือระดับ HDMI เสียงชัดเหนือระดับ digital surround sound ที่ชัดได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นเพราะเรา
The Seed Session.
คอนเสิร์ตเดียวที่จะให้คุณชมชิดชัดเต็มตา ชัดทุกเสียงกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive เพียง 20 คน ฟังรายละเอียดชัดๆ ได้ทุกช่วงดีเจที่ Seed 97.5 FM ไวมันพันใหม่
มันได้จิ้มได้ มันฝรั่งมีรูโรลเลอร์โคสเตอร์มันจริงๆ
กลับเข้าสู่รายการเขย่ง 9 กระโดดครับ
กระโดดใช้ชีวิต
วันนี้เนี่ยผมมีภาพยนตร์นอกกระแสที่อยู่ในกระแสครับ
โอ้
งงไหมพูดสั้นๆง่ายๆ ภาพยนตร์ที่อยู่นอกกระแสภาพยนตร์อินดี้ แต่ว่าที่มันอยู่ในกระแส เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนให้ความสนใจและคนให้การติดตามเยอะแยะมากมายรวมไปถึงรางวัลนี้เยอะมากๆตอนนี้Mary is happy Mary is happy
โอ้เขาบอกว่าเป็นกระแสมากเลย
ครับ
เป็นการสร้างเรื่องจาก Twitter ใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกแทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่ขึ้นไปรับรางวัลสุพรรณหงส์อยากรู้แล้วว่าคนที่ทำหนังเรื่องนี้ เขาเป็นคนแบบไหน ตัวจริงของเขาเป็นอย่างไร วันนี้ได้รู้แน่ในช่วงตัวจริงกับคุณเต๋อนวพลครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมพาชาวเขย่ง 9 กระโดดมาพบกับคนทำหนังที่ฮอตที่สุดในพศนี้เลย คนนี้แหละครับที่ทำให้หนังอิสระกลายเป็นหนังในกระแสได้ เป็นคนที่ทำให้แมรี่มีความสุข แมรี่มีความสุขกับคนนี้ครับ ตัวจริงของเราคุณเต๋อนวพลนั่นเอง และสำหรับตอนนี้ครับผมก็มานั่งอยู่กับตัวจริงของเราในวันนี้แล้ว ถือว่าได้ว่าเป็นผู้กำกับนะฮะที่ฮอตที่สุดในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับกับพี่เต๋อนวพลนั่นเองสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับ
บพูดถึงภาพยนตร์ของตัวเองหน่อยแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ที่ฮอตฮิตมีกระแสอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราทำมาเลยมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
เพิ่งกำกับงานเหมือนกำกับหนังเป็นของตัวเองครับเพิ่งประมาณ2ปีที่แล้วก็จะเรื่องแรกจะชื่อ36แล้วก็เรื่องต่อมาก็เป็น
ครับผม
Mary is Happy Mary is Happy เลย ใช่ก็มีเขียนบทให้ที่ GTH
ครับผม
ก็จะเป็นเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอ Top Secret วัยรุ่นพันล้านแล้วก็รัก7ปีดี7หนนะ
อ๋อ โอ้เป็นหนังที่ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนเลยอันนี้คือเขียนบทเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น36
ครับ
หรือว่า Mary is Happy Mary is Happy เนี่ยก็เป็นกำกับด้วยเลย
ใช่ครับ
มันจะพังได้ไงวะ
ไม่แน่ว่ะเพราะของอย่างนี้มันดิจิตอลอ่ะคือจะหายมันก็หายไปเลยอ่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ Mary is Happy Mary is Happy กวาดรางวัลมาถึง4รางวัลแล้วก็เป็นรางวัลที่หลายๆคนนี่ถึงกับอึ้งนะฮะกับรางวัลสุพรรณหงส์นั่นเอง
ครับ อืม อืมอืม
ตอนที่เราได้เรารู้ว่าเราเข้าชิงเรารู้สึกไงบ้างอยู่
แค่เข้าชิงก็รู้สึกว่าแบบมันเยอะมากแล้วเพราะว่าเราไม่เคยนึกว่าหนังเราจะได้เข้าไปแบบในรางวัลที่แบบมหาชนขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบฉายก็ไม่ได้เยอะเท่าเขาหรืออะไรแบบเนี้ยคือไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่ามันจะได้เข้าไปอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันตลกดีตรงที่ว่านักแสดงของเราก็จะเป็นแบบโนเนมผมชอบปรากฏการณ์หลังที่ได้รางวัลตรงที่ว่าจูนน้องนักแสดงนำหญิงอะ
ครับ ครับผม ครับ
ได้รางวัลคู่กับคุณณเดชน์
อ่า
แล้วมันตลกมากเพราะว่าเวลามันขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มันจะเป็นแบบณเดชน์และจูนเพราะปกติมันจะต้องเป็นดาราดังมากสองคนที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ นี่กลายเป็นว่าณเดชน์ทุกคนรู้จักกับเอ๊ะ
ใช่กับ
ใคร
ไอ้น้องนี่ใครอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าจริงๆอย่างเงี้ยเราชอบปรากฏการณ์หรือว่าอะไรอย่างงี้มากกว่าที่แบบตัวรางวัลอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม
เราว่ามันสนุกกว่า
4รางวัลที่เรากวาดมานี่มีอะไรบ้าง
มีนำหญิงสมทบหญิงตัดต่อแล้วก็ถ่ายภาพครับ
ตอนแรกที่เราเริ่มนี่คือเราเขียนบทมาก่อนหรือเรากำกับหนังมาก่อนฮะ
เขียนบทมาก่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องกำกับมันจะเป็นพวกหนังสั้น
เขียนบทมาก่อน ครับผม
ใช่มันก็เหมือนเป็นสนามลองฝีมือไปเพราะว่าเอาเข้าจริงเราไม่ได้เรียนหนังมา เราเรียนแบบอักษรศาสตร์อะไรเงี้ยเอกภาษาจีน
อ้าวครับ เรียนอักษรศาสตร์เอกภาษาจีนแล้วทำไมตัวเองถึงมาทำงานเกี่ยวเรื่องของภาพยนตร์เขียนบทเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ คือจริงๆอยากทำหนังตั้งแต่ตอนม.ปลายแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นมันก็จะเป็นยุคเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
ก็จะแบบเข้านิเทศตกงานชัวร์อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
อักษรละกันมันค่อนข้างชัวร์กว่านิดนึงอะไรเงี้ย
ครับผม
มันสามารถมาประยุกต์ใช้กับบทภาพยนตร์ได้อะไรเงี้ย
อ่ะ นี่ก็เป็นการคิดอีกแนวหนึ่งเราค้นพบอะไรกับการทำหนังแบบที่เราไม่ได้เรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์มาอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยแบบ ใช่ใช่ พอไม่ได้เรียนมันก็แบบไม่มีกรอบ คืออยากลองทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยมันช่วยเกิดสิ่งใหม่ๆได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอักษรมันไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเรียนภาษากันอย่างเดียวมันคือวิชาที่ทำให้เราเข้าใจคนอื่น
อืม
มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกับที่การเขียนบทต้องการ
แล้วถ้าน้องๆอยากจะทำหนังอินดี้บ้างจะต้องไปขอทุนจากเมืองนอกเอ๊ะ
อืม อืมอืมอืม
เขาก็ไม่รู้จักใครอย่างผมนี่อยู่ดีอยากทำขึ้นมาปั๊บ
อืมอืม อืมอืม
ต้องไปหาที่ไหน
อืมมีน้อยก็ทำให้น้อยได้
อืม
คือของเล็กๆมันก็สวยได้
ครับ
บางทีเรามีงบไม่เยอะแล้วก็ เขาเรียกว่าคิดให้มันพอดีกับงบคือเราทำบทให้มันดีมันก็จะ
อืม
work ด้วยอัตโนมัติหรืออะไรแบบเนี้ย
สิ่งสำคัญที่สุดมันก็คืออยู่ที่หัวคิดของคุณ
ใช่ใช่
แล้วทำออกมาให้มันดีขนาดไหน
ใช่ครับ
น้องคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออิมค่ะ
อิมนะคะอิม พี่ว่าอิมอ่ะเอาเวลาที่ จับผิดคนอื่นน่ะไปฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ทำงานให้มันดีเท่ากับที่พี่ซันเขาทำ แล้วเราก็ค่อยมาคุยกันทีหลัง
ตอนนี้เราทำ Mary is Happy Mary is Happy เนี่ย
อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เราไม่คิดอยากจะแบบเรามาทำหนังอย่างที่เราเขียนบทในสตูดิโอบ้างอะ
ก็จริงๆกำลังจะเริ่ม
อ๋อจะเริ่ม
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเขียนบทแล้วซึ่งจะทำกำกับด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคนที่แบ่งข้างแยกแบบ
ครับ
mass อินดี้ขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนทำทั้งสองฟากมาตลอดเวลาคืออย่างเขียนบท
ทั้งสองอย่าง
GTH เราเขียนตั้งแต่รถไฟฟ้ามัน4ปีแล้วนะเพราะจริงเราทำงานกับเขามาแบบ 4-5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แค่อยู่ที่ว่าโปรเจกต์ไหนเหมาะกับอะไรมากกว่าแค่นี้เอง
อืม ครับ
ครับ
ดิฉัน นางสาวเมธาวีสุวิชากรกุลค่ะ ห้องม.5/2
พี่คิดว่าการจะเป็นตัวจริงได้เนี่ยสิ่งสำคัญทำอย่างไรมันถึงจะเป็นตัวจริงได้ครับ
อันแรกผมว่ามันต้องเลิก worry ว่าเราจะเป็นตัวจริงหรือเราไม่เป็นตัวจริงอ่ะอันนั้นลืมไปเลยเอาแค่โฟกัสว่าเราทำในสิ่งที่เราอยากทำแบบต่อเนื่อง
อ่า
จริงจังหรืออะไรแบบนี้
ครับ
แบบทำไปเรื่อยๆอย่างเป็นธรรมชาติให้เราสนุกกับมันไปอ่ะไม่ต้องเป็นแบบเราจะทำเพื่อเราจะเป็นตัวจริงอ่ะก็คือทำให้ดีที่สุดแล้วก็เรา
อืม
happy กับระหว่างการทำเราก็จบเพราะว่าเรื่องที่เหลือการที่แบบทุกคนบอกว่าคุณคือตัวจริงหรือว่าการที่มีคนเอารางวัลมาให้มันเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้แล้วเราแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญในการ
อืม
การที่เราทำในสิ่งที่เราชอบหรืออะไรแบบเนี้ยเราทำให้มันเต็มที่แล้วก็
ครับผม
ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแข่งกับตัวเองไปก็โอเคละ
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยนะครับกับตัวจริงของเราในวันนี้นะฮะที่เป็นทั้ง ผู้กำกับนะครับแล้วก็เป็นทั้งผู้เขียนบทนะฮะที่ตอนนี้เรียกได้ว่าโอ้โหอยู่ในกระแสที่สุดเชื่อว่าน้องๆทุกคนคงมีความสุข
ครับ
น้องๆทุกคนคงมีความสุขอ่ะตามชื่อหนังไว้แล้วกัน
ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต๋อมากๆนะฮะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้กับช่วงตัวจริงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับโรงภาพยนตร์แห่งนี้
ครับ
House RCA นั่นเองครับขอบคุณครับ
นี่เป็นไงล่ะพี่เขาเจ๋งจริงนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินดี้เป็น mass เนี่ยโหพี่เขาเหมาเรียบเลยถูกต้อง
ฟาดเรียบเลยนี่ผมนะครับวันนี้ครบถ้วนนะฮะทุกสาระและก็ความบันเทิงนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วด้วยนะครับยังไงสามารถคอมเมนต์ติชมรายการของเราได้เลยนะฮะทาง
ครับ
www.seedmcot.com นะครับรวมไปถึงทางอีเมลด้วยนะคือ tv@seedmcot.com เช่นเดียวกันครับ
ครับผมรวมไปถึงทางโซเชียลมีเดียของเราหลายช่องทางมากๆครับผม YouTube Facebook Line Instagram Twitter แล้วก็
ครับผม
WeChat นะฮะที่นี่ที่เดียวเลย
ครับ
Seed M C O T
เราจะให้ทุกคนเนี่ยได้กระโดดใช้ชีวิตกันแน่นอนเลยทุกวันพุธ 5 ทุ่มครึ่งตามหัวนายทีวีครับ
ครับ
ครับผม
และสถานที่สวยแห่งนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับ The Beat Lounge RCA Rock D นั่นเองครับ
ครับผมวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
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 คิดบนพื้นฐานที่ว่าเราตั้งใจเราอยากทำให้มันออกมาดี แล้วเรารักในสิ่งที่เราทำต่อให้มันจะออกมาประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดหรือเปล่าก็ตามมันก็จะทำให้เราไม่เสียใจ ที่เราได้ทำมันอย่างเต็มที่ไปแล้ว
อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าถ้ามันจริงจังแล้วมันจะไปได้เอง
สัปดาห์หน้าพบกับสแตมอภิวัตนักดนตรีหนุ่มอารมณ์ดีที่เส้นทางดนตรีนี้มีแต่มโนล้วนๆและตัวจริงของคนเบื้องหลังความสุขความสนุกความประทับใจและความยิ่งใหญ่ในกว่า100คอนเสิร์ตพลหวีประเสริฐ
ดิจิตอลทีวีมันดีกว่าระบบเก่ายังไงเหรอ ผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ อย่างนี้ครับ ถ้าทีวีบ้านคุณเป็นทีวีรุ่นเก่า